ยายสิต้มไก่เด้อบัดนี้เด้อ นี่ต้มใส่กระทะนี่ยายสิเอาไก่ลง ต้มแบบคั่ว อิหยังตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมหัวหอมแดงใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่พร้อมกันไปเลย ต้มไก่แบบคั่วบ่แม่นต้มแบบต้มน้ำใส่น้ำปลา คั่วให้มันเนี่ยหดแล้วค่อยใส่น้ำ ใส่ผงชูรส ข้างไฟเลย ใบมะกรูดอิหยังครบเบิดข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดง มีครบเบิดแล้ว พริกยายขั่วหน่วยใส่เอาพริกอะยายบ่ได้ตำหน่วยพริก ยามนั้นก็ตักกินโลดมันกรอบกรอบ ใส่น้ำปลาจักหน่อยกัน คั่วให้มัน เนี่ยมันหด แล้วค่อยสิใส่น้ำ ขอเกลือจักหน่อยแหน่ โอ้ ขอเกลือสักหน่อยเฮ็ดอาหารบ่มีเกลือมัน บ่คือเฮ็ดอาหาร ไปเรื่อยๆ ปรุงคนก็ต้มแบบ
อันต้มส้ม
ต้มน้ำร้อนร้อนอันนี้ก็ต้มส้มคือกันล่ะต้องเฮ็ดแบบคั่ว
อันต้ม
อันนี้ก็ใส่ส้มบักนาวคือกัน บางคนก็ใส่น้ำตั้งน้ำร้อนร้อนค่อยเอาไก่ลงหอมลง อันนี้ยายคั่วไปใส่กันเลย เนี่ยหดค่อยใส่น้ำ ต้มส้มคือกันอันนี้ก็ได้ ยายจะใส่บักนาวดอกยายบ่ใส่บักขามเปียกผู้ใดอยากก็บีบใส่เอาเลยยามกิน ยามกินบีบใส่เอา ต้มแบบคั่วตัวนี้ หอมแดงกระเทียมใบมะกรูดตะไคร้ข่า เรียบร้อย เดี๋ยวน้ำสักหน่อยนะ เดี๋ยวน้อยๆก่อน เดี๋ยวพอได้คั่วไปเรื่อยๆ ใบกรูดก็บ่ต้องตำยากใส่เลย ตำแต่กระเทียม หอมแดงก็ทุบเอา ต้มไก่กินเช้า <coughs> อากาศก็มืดมืด มันเป็นหมอกมันเป็นฝน มันเป็นหมอกบ่
เป็นหมอกแก่
มันหมอกแก่แก
อืมคือคนสิลิ้น
โอ้บ่คือมันลิ้นซะ คือลิ้นบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บหน่อยหนึ่งอยู่
สิ คนจะเริ่มอวยแล้วไปแล้วบัดนี้
ฝนสิสอยแล้วเนาะ สอยไม่อยากให้มาดอกเขากำลังสิเริ่ม ซุ่มเขากำลังออก เพราะฉะนั้นเลยซุ่มดอกว่าข้าวเหนียวข้าวใหญ่
ข้าวเจ้ามันกลมแล้วเนาะ
จับกลุ่มแล้ว
จักสองอาทิตย์นี่
ไอ้เกี่ยว
เกี่ยวสิบห้ามื้อได้เกี่ยวเลยแหละ
พระเจ้าได้เกี่ยวแค่เนาะ แต่ว่าข้าวเหนียวเดือนสิบสอง เดือนสิบสองค่อยๆได้เกี่ยวบ่เดือนสิบสองเพ่ง
รถเขาบ่ลงให้ก็เกี่ยวเองก็ได้ดอก
เดือนสิบสองเพ่งบ่
อืม
ข้าวเหนียว
เกี่ยวพอสองมื้อ
เราจะกินของใหม่อีกตัว โอ้ขวดเนี่ยเนี่ยมันหกแล้วนี่
อืมให้มันสุกสุก
ใส่หกแล้วแต่ว่าจะใช้น้ำได้ ผู้ใดอยากก็บีบบักนาวใส่เอาเลยมักสมมักบ่สม ยายสิบ่ใส่ในหม้อยามกินด้วยใส่เอาขอใส่น้ำได้แล้วบัดนี้มันจะไหม้แล้ว ใส่น้ำกัน อืม ชอบน้ำเยอะบ่
เอาละอีกมันเวลาปรุงลงมันบ่หลายเลย
เดี๋ยวมันสุกกะติ
เออ มาตักใส่ถ้วยน้ำมีน้อยเดียวก็ถามเห็นว่าหลายๆตักใส่ถ้วยน้อยเดียว
พอเนาะ
อืม
เดี๋ยวขอฝาปิดเอาอีกจักหน่อย เดี๋ยวมันสุก
มันก็เกิดสุกก็มันก็โดนตื้อเลย
เอาหยิบไว้ เรียบร้อย ยายเปิดเบิ่งก่อนเด้อไม่ได้สุกหรอวะ อู้น้ำแห้งแล้วพี่สุกแล้ว เดี๋ยวยาย อู้เอาหน่อยเนาะได้สุกน้ำ เดี๋ยวยายขอชิมก่อน ว่ามันจืดมันจาง อืม จืดนิดนึงขอน้ำปลา พอ เดี๋ยวยายจะใส่หอมด้วย ยายใส่หอมก่อนกันสุดท้าย กันสุดท้ายยายโรยหอมจักหน่อย ให้มันหอมสมใส่ที่หลัง ว่าสิกินค่อยใส่สม ยายจะปรุงแล้วมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อต้มไก่ได้มื้อนี้ ต้มไก่ใส่ส้มมะนาวแต่ว่าใส่ตอนกิน
พอดีแล้วน้ำพอดี
พอดี ได้มักก็ใส่ที่หลังเอาส้ม มักส้มมักนี่ก็ใส่เอาเองตอนกินก็ได้ อู้อร่อยอร่อย